สวัสดีครับคุณผู้ชมพบผมเลยนะครับกับนายแมนโฟโต้ที่จะมาพูดคุยเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับวง BNK48 และก็วง CGM48 อีกเช่นเคยนะครับ สำหรับวันนี้ผมใส่เสื้อตัวนี้อยู่นะครับสีเขียวแบบนี้นะครับสวยงามมากๆเลยนะครับเป็นเสื้อของทีม อินเตอร์ไมอามี่นะครับที่ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ น้อง member ที่ผมจะพูดถึงวันนี้แต่อย่างใดนะครับเพียงแต่ว่า เท่าที่สอบถามข้อมูลมาก็เหมือนกับว่าน้องชอบสีเขียวมิ้นท์แบบนี้นะครับก็ไปสอบหาเสื้อตัวนี้มาเพื่อตามสไตล์ผมนะ เอาเสื้อมาแล้วก็ ไปสกรีนชื่อด้านหลังเสื้อให้น้องนะครับแล้วก็วันนี้ก็เป็นวันที่พิเศษมากๆด้วยนะครับเพราะว่าเป็นวันครบรอบอายุ 21 ปีเต็มของ น้องที่อยู่หลังชื่อคนนี้นะครับอ่ะดูชื่อก่อนเลยนะครับ เป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับนอกจากน้องสตางค์ตริสาปรีชาตั้งกิจอดีตสมาชิกรุ่นที่ 2 ของวง BNK48 ที่น้องอยู่ในฐานะ โอชิของผมตอนอยู่ในวงนะครับนอกวงก็ยังโอชิต่อนะครับหรือว่าอยู่ในสถานะอะไรอีกล่ะ เจ้ารุ่นน้องโรงเรียนใช่ครับเราเรียนโรงเรียนเดียวกันสถาบันเดียวกันนะครับและอยู่ในฐานะน้องสาวที่ผมเอ็นดู แล้วก็รักมากๆด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย วันนี้วันเกิดของน้องก็จะมาพูดถึงเรื่องราวดีๆของน้องกันนะครับเพียงแต่ว่า อ่ะคงไม่ได้สรุปผลงานเก่าๆของน้องแล้วล่ะเพราะว่าสรุปกันมาเยอะแล้วนะครับไปหาดูย้อนหลังกันได้นะมาว่ากันที่แบบ ภาพรวมกันดีกว่านะครับ อ่ะถ้าพูดถึงน้องสตางค์เนี่ย ผมว่าทุกคนน่าจะจดจำได้เลยสิ่งที่โดดเด่นของน้องนะครับก็คือ ความใส่ใจเนาะอันนั้นคือชัดเจนมากๆแต่ว่า สิ่งที่ น่าจดจำไม่แพ้กันเลยก็คือประโยค catchphrase ของน้องนะครับผมจำได้เลยว่าได้ยินครั้งแรกแล้วรู้สึกว่า ว้าว โคตรเจ๋ง คือน้องชื่อสตางค์เพราะฉะนั้น catchphrase อันนี้มันก็แบบโอ้ใช่เลยนะครับสุขใดก็ไม่สุขเท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอสตางค์นะครับถ้าเปรียบเลยมันก็จริงเนาะ ถ้าเราล้วงกระเป๋าไปเรามีเงินเราก็มีความสุข แต่ว่าถ้าเราได้เจอน้องเราก็มีความสุขเช่นกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้มาพูดถึงเรื่องราวที่ เกี่ยวข้องกับ เวลาที่เราได้พบเจอน้องเรามีความสุขกันอะไรยังไงในมุมไหนบ้างไปว่ากันนะครับสุขแรกเลยก็คือ ผมรู้สึกว่ามีความสุขมากๆที่ได้ฟังเพลงของน้องนะครับ อ่ะคือผมว่าประทับใจในตัวน้องสตางค์ในครั้งแรกเนี่ยไม่ใช่เรื่องของรูปร่างหน้าตานะคืออ่ะโอเคน้องสวยน่ารักอยู่แล้วล่ะ แต่ว่า ผมประทับใจน้องสตางค์ครั้งแรกเลยก็คือ การร้องเพลงเล่นกีตาร์ของน้องอ่ะคือจำได้ว่า ตู้ปลาตอนหนึ่ง ตอนนั้นน้องเข้ามาใหม่ๆเลยแล้วเขาให้โชว์ความสามารถพิเศษ แล้วน้องก็เอากีตาร์มาเล่นสดๆแล้วก็ร้องเพลง Living on a Jet Plane อ่ะ Oh my อะไรนั่นนะครับ ซึ่งโอ้โห เล่นกีผู้หญิงเล่นกีตาร์ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยแล้วเพราะมากๆด้วย โคตรเท่เลยโคตรเท่เลยเท่มากๆนะครับหลังจากนั้นก็ไปศึกษาข้อมูลน้องก็รู้เลยว่าแบบโอ้น้องเรียนกีตาร์แบบชั้นเซียนเลยอ่ะแล้วก็ เรียนร้องเพลงจริงจังด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วไอ้เรื่องของ การร้องเพลงเล่นกีตาร์ของน้องเนี่ยมันโดดเด่นมากๆนะครับหลังจากนั้นก็คือรู้สึกมีความสุขอะที่ได้ติดตามผลงาน เพลงต่างๆของน้องสตางค์นะครับไม่ว่าจะในวง ไม่ว่าน้องจะเป็นติดเซมติดเพลงร้องหรืออะไรก็ตามอันนั้นติดตามอยู่แล้วแต่ว่ามันก็จะมีไอ้เรื่องที่น้องได้โชว์ความสามารถเจ๋งๆของน้องก็คือร้องเพลงเล่นกีตาร์แล้วก็แต่งเพลงเองด้วยเนี่ยมันก็มี หลายเพลงมากๆนะครับไล่ตั้งแต่วินาทีเพลงแรกที่น้องแต่งให้แฟนคลับหลังจากนั้นก็มาเรื่อยๆเลยนะครับจนกระทั่งเพลงที่เป็น signature ของน้องเลยก็คือสถานะห่วงที่ อยู่ในโปรเจกต์ Indie Camp แล้วก็แต่งในช่วงที่โควิด -19 ระบาดไม่พอตอนนั้นน้องก็ไม่ได้มีความรู้เรื่องแต่งใช้โปรแกรมแต่งเพลงแต่อย่างใดนะครับก็ศึกษาข้อมูล เป็น อยู่พักหนึ่งเลยนะครับงานอาจจะช้ากว่าเพื่อนหน่อยแต่ออกมาก็เป็นเพลงที่ฮิตมากๆติดหูตลอดร้องตามได้ตลอดจนถึงทุกวันนี้จนมาถึงเพลงต่อมาก็คือรักเธอที่สุดในจักรยานก็โอ้โหได้โชว์ความสามารถแบบ หลากหลายรูปแบบเลยนะครับโชว์พลังเสียงโชว์การแรปอะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้น ผมมีความสุขมากๆที่ได้ฟังเพลง ของน้องสตางค์มีความสุขมากๆจริงๆนะครับ เรื่องต่อไปที่สุขใดก็ไม่สุขเท่าล้วง กระเป๋าและเจอสตางค์เนี่ยก็เป็นเรื่องของความสุขที่ได้เจอน้องนั่นแหละตาม catchphrase ของน้องนะครับคือ ผมว่าทุกคนน่าจะมองในมุมเดียวกับผมเลยว่า เด็กคนนี้เขามีความใส่ใจ คนรอบข้างมากๆจริงๆนะใส่ใจแฟนคลับเนี่ยโอ้โหทั่วถึง ทั่วถึงทั่วถึงมากๆจริงๆนะครับใครเข้าไปหาน้องก็จะ ได้รับความสุขได้รับความใส่ใจอย่างดีอยู่เสมอ นะครับ เท่านั้นไม่พอ พอจากกันแล้วใครเขียนถึงน้องใครลงรูปน้องอะไรก็ตามแต่ ใครส่ง DM หาน้องน้องก็ไปกดไลค์ไปอะไรคอยแล้วก็ติดตามตลอดคอยให้กำลังใจอยู่ตลอดมันเป็น ไม่รู้ดิโอ้โหผมว่าแฟนคลับของสตางค์ทุกคนมีความสุขมากๆอ่ะที่ได้เจอกับน้องนะครับอย่างผมเองก็เป็นหนึ่งในนั้นนะเพราะว่าทุกครั้งที่ได้เจอน้องอ่ะผม รู้สึก happy มากๆจริงๆตั้งแต่ตอนสมัยที่น้องเป็น member ก็เข้าไปจับมือพูดคุยกับน้องเนี่ยโอ้โหสัมผัสได้เลยว่าน้อง ให้เกียรติผมมากๆนะครับแบบ โอ้มีความสุขนะครับหรือว่าตอนกระทั่งที่ออกจากวงมาแล้วก็ตามเนี่ยครั้งล่าสุดที่ผมได้เจอน้องผมก็ฟินมากๆนะเพราะว่าเล่าไปแล้วแหละมันก็คืองานครบรอบ22ปีในเอนเตอร์เทนที่น้องไปร้องเพลงอยู่บนเวทีแล้วคนมันเยอะมากๆผมก็พยายามแบบเข้าไปให้มันใกล้เวทีที่สุดมันก็อยู่ในระยะไกลอยู่พอสมควรนะครับแต่ว่าน้องก็มองเห็นผมจนได้แล้วเราก็โบกมือยิ้มให้กันพยักหน้าให้กันก็แบบโอ้แค่นี้มีความสุขแล้วนะครับคือ โอ้โห คือเราไม่ต้องไปเสนอตัวเยอะอะคืออยู่นิ่งๆเดี๋ยวน้องก็เห็นเองแล้วน้องก็ทักทายกลับมาเงี้ยผมก็รู้สึกว่า รู้สึกดีสุขใดก็ไม่สุขล้วงกระเป๋าแล้วเจอสตางค์จริงๆนะครับข้อนี้แบบชัดเจนมากๆคราวนี้ก็มาอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ผมว่ามันก็สุขใด ก็ไม่เท่าล้วงกระเป๋าแล้วเจอสตางค์นะครับก็คือ ความสุขที่แบบผมจะได้ติดตามผลงานของน้องต่อไปเรื่อยๆนะครับซึ่งมันก็ต้องยอมรับตรงๆว่าเด็กคนนี้มี อะไรให้เราว้าวมาได้เรื่อยๆอยู่เสมอนะครับเราว่าแบบเฮ้ยไอ้นี่มันคือขั้นสุดของน้องแล้วไปมาเฮ้ยมันมีว้าวกว่ามันมีว้าวกว่ามาอีก เรื่อยๆตลอดนะครับตั้งแต่ตอนอยู่ในวงและที่ว่าสถานะห่วงร้องเพลงเล่นดนตรีแต่งเพลงขึ้นมาเวอร์ชั่น original มามันจะจบแล้วสุดท้ายมันก็ไม่จบมันก็มีเวอร์ชั่นนู้นเวอร์ชั่นลูกทุ่งเวอร์ชั่นนู่นเวอร์ชั่นนี่มามากมายไอที่ว้าวสุดๆเลยคือเอามาปรับเป็นเวอร์ชั่น16คนแสดงใน theater ได้นี่มัน สุดยอดมากๆนะผมว่าแบบโอ้เด็กคนนี้มีอะไรให้เราว้าวให้ผมแบบว้าวได้เสมอนะครับแล้วก็ตอนนี้เนี่ย พอน้องออกจากวงได้ไม่นานเนี่ย ก็ว้าวทันทีนะแบบ น้องก็ได้อยู่ค่ายใหม่อย่างรวดเร็วนะครับได้ค่ายใหม่รวดเร็วมากๆก็ ไม่ต้องลุ้นให้เหนื่อยกันนะครับแล้วก็ น้องก็มีผลงานตอนนี้อาจจะแบบยังไม่มีเพลงของตัวเองออกมาแต่ก็ว่าก็ร้องเพลงนู่นเพลงนี่ cover ไปเรื่อยๆซึ่งผมไปดูสดทีไรผมก็ happy มากๆทุกทีนะครับแล้วก็ตอนนี้มันก็ เท่าที่ดูจาก ที่น้องลงใน IG Story ในอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันก็เหมือนจะมีอะไรให้เรามาว้าวกันอีกนะผมว่าทุกคนน่ะประทับใจในน้องในบทบาทนักแสดงตอนที่แสดงเป็นกุ๊กในเรื่อง The Underclass ห้องนี้ไม่มีห่วยกันแน่นอนอยู่แล้วใช่ไหมครับแล้วก็ เหมือนกับว่าดูจาก IG Story จากอะไรเนี่ยเหมือนน้อง อยู่ในกองถ่ายออกกองอะไรอยู่สักที่หนึ่งอ่ะเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันคือที่ไหน งานใดอะไรอย่างไงแต่ก็เดาว่ามันก็ไม่หนีไม่พ้นไม่ ซีรีส์ก็ภาพยนตร์ สองอย่างเนี่ยแหละนะครับก็ มารอดูกันนะคือใครที่คิดถึงน้องสตางค์ในบทบาทของกุ๊กเนี่ย น้องได้กลับมาแสดงอีกแล้วแน่ๆนะครับก็รอติดตามกันได้นะครับเด็กคนนี้มีอะไรให้ว้าวได้ เยอะแยะมากมายเต็มไปหมดจริงๆรวมถึง ในอนาคตแน่ๆน้องจะต้องมี เพลงของตัวเองในสถานะเขาเรียกว่าในฐานะศิลปิน และนะครับไม่ใช่สถานะไอดอลแล้วก็ ฝากติดตามกันได้นะเชื่อว่าไม่ช้าไม่นานมานี้มีออกมาแน่นอนเพราะว่าถ้าเทียบกับ ของน้องเพนที่เป็นศิลปินที่อยู่ค่ายเดียวกันก็มีเพลงออกมามีเป็นอัลบั้มออกมาแล้วผมว่าน้องสตางค์อีก ไม่นาน น่าจะมีเปิดตัวเพลงมาเร็วๆนี้แน่นอนช่วงนี้น่าจะเป็นแบบช่วงทำเพลงกันอยู่นะครับแล้วก็ ใครที่ รักแล้วก็คิดถึงน้องก็ไปหาน้องตามงานต่างๆได้นะผมว่าน้องก็ มีงาน โชว์ตัวร้องเพลงอยู่เรื่อยๆอยู่บ่อยๆก็ไปมาหาสู่ไปพบปะพูดคุยกับน้องได้นะครับก็วันเกิดครบรอบ 21 ปีปีนี้ก็ขอให้น้องสตางค์มีความสุขมากๆสมหวังทุกสิ่งคิดอะไรก็สมปรารถนา ขอให้ไม่ป่วยไม่เจ็บ ไม่ไข้มีงานดีๆเข้ามาเยอะๆขอให้สิ่งที่หนูหวังไว้มัน สมหวัง ขอให้หนูเป็นศิลปินเดี่ยวขอให้มีคนรักแล้วก็เอ็นดูหนูเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะจ๊ะ สำหรับวันนี้ก็ขออนุญาตลาไปก่อนขอ พบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ